เอาละครับขั้นนี้ ขั้นนี้ขั้นนี้ขั้นนี้พูดอะ ปลายเบ็ดจมน้ำ เบิ้งปลาอยู่ในหลอดนะครับ จากมันเป่งน้ำออกมานะครับ เราก็มาใส่กันนี่ จมน้ำเลยครับตัวใหญ่วะ โอ้โห บักโลครับ ครับตัวงามครับปลา ขออนุญาตปลดครับ อืมเบ็ดกันจิวเบิดนะครับ เบ็ด เบ็ดกันจิวเบิดครับนี่ครับปลาคอ หลุดงามนะครับ